ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทองโหราพยากรณ์ สวัสดีครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามช่องทองโหราพยากรณ์ และขอสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมท่านใหม่ คลิปนี้ก็เป็นคิวของชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือน กันยายน 2565 ช่องทองโหราพยากรณ์ใช้หลักโหราศาสตร์ไทย วิเคราะห์อ่านดวงดาวตามจักรราศี ตามการโคจรของดวงดาว พยากรณ์ด้านการงาน ด้านการเงิน ด้านความรัก ด้านโชคลาภสุขภาพ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาเกิด หรือลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 18 ตุลาคมถึง 16 พฤศจิกายน ขอกำลังใจจากท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องทองโหราพยากรณ์ทำคลิปดีๆ อย่างต่อเนื่อง ชาวราศีตุล ชาวพลังธาตุลม ทำให้ชาวราศีตุลปรับตัวเองได้เป็นอย่างดีเมื่ออยู่กับเพื่อนๆ แต่ชาวราศีตุลต้องความการเป็นส่วนตัว และชาวราศีตุลก็จะกล้าออกมาสู่จุดยืนของตนเอง ชาวราศีตุลมีดาวอาทิตย์โคจรอยู่ราศีสิงห์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี เกษตราธิบดีคือความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ ความแข็งแรง จึงส่งผลดีทางด้านการงาน ดาวพุธโคจรอยู่ราศีกันได้ตำแหน่งมหาอุด มหาอุดยิ่งใหญ่ สูงส่งมีพลังมีอำนาจ ส่งผลด้านการเงินมีความโดดเด่น ดาวพุธโคจรอยู่ราศีกัน ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี เกษตราธิบดีคือความมั่นคง ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ส่งผลด้านการงานมีความโดดเด่น ดาวอังคารโคจรอยู่ราศีพฤษภ ได้ตำแหน่งราชาโชค ด้านการงานชาวราศีตุล ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ เกณฑ์ราศีนละเกณฑ์กรโหรโบราณกล่าวว่า นละสุริยะเรืองรังสี โสละชีวะ มีถูกต้องสามองค์ทองโสภีกุมลักษ์ ชาติใดได้ดั่งท่องยศนั้นนาพัน จึงส่งผลดีทางด้านการงาน การงานมีเกียรติยศ หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า มีข่าวดีด้านการงาน การงานมีความโดดเด่น ชาวราศีตุลบางท่านมีการเปลี่ยนแปลงด้านการงานในทางที่ดี ชาวราศีตุลบางท่านมีโอกาสเดินทางไกล ด้านการเงิน ชาวราศีตุลมีดาวอังคารดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ กระดุมพระคือการเงินรายได้ ดาวอังคารย้ายเข้าราศีพฤษภ วันที่ 10 สิงหาคม 2565 ดาวอังคารอยู่ราศีพฤษภ ทางโหราศาสตร์เรียกว่าดาวราชาโชค ราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ขายราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง จึงบังเกิดผลดีทางด้านการเงิน การเงินมีความโดดเด่น การเงินหาเงินคล่องตัว มีข่าวดีด้านการเงิน ชาวราศีตุลบางท่านมีรายได้เสริม มีรายได้พิเศษ แต่ชาวราศีตุลจะมีรายจ่ายที่จะต้องใช้จ่าย ขอให้ชาวราศีตุลวางแผนการใช้จ่ายเงินด้วย เพื่อควบคุมการใช้จ่ายเงิน ด้านโชคลาภ ชาวราศีตุลมีดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนลาภะ ลาภะคือโชคลาภ ดาวอาทิตย์ ย้ายเข้าราศีสิงห์วันที่ 17 สิงหาคม 2565 เข้าเจ้าเรือนตนเอง ทางโหราศาสตร์เรียกว่า ดาวเกษตราธิบดี เกษตราธิบดีคือความมั่นคง ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ จึงส่งผลดีเกี่ยวกับโชคลาภ ชาวราศีตุลบางท่านมีโอกาสเกี่ยวกับโชคลาภ มีโอกาสเสี่ยงโชคลาภ ดาวพุธ ทำหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งคือดาวเจรจา ดาวพุธอยู่ราศีกันตั้งแต่วันที่ 21 สิงหาคม 2565 อยู่ราศีกัน ทางโหราศาสตร์เรียกว่าเกษตราธิบดี เกษตราธิบดีคือความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์ กลอนโหรโบราณกล่าวว่า ดาวพุธเกษตรสถิตกัน ปัญญาไวช่างคิดประดิษฐ์ดี เจรจาปากหวานคนชื่นชอบ เจรจาก่อให้เกิดทรัพย์โภคา ทั้งความคิดและคำพูดเป็นเลิศดี จึงส่งผลดีทางด้านการเจรจาการติดต่อธุรกิจ อาชีพนักขาย ชาวราศีตุล ท่านใดทำธุรกิจที่ต้องมีการเจรจาธุรกิจ การติดต่อธุรกิจ อาชีพนักขาย ถือได้ว่าช่วงเดือนกันยาเป็นช่วงโอกาสที่ดีในการเจรจาและการนำเสนอขาย ด้านความรัก ชาวราศีตุล เรื่องของความรักช่วงนี้ไม่ค่อยดีนัก ดาวเจ้าเรือนปัตตนิอยู่ในภพเสีย ชาวราศีตุลที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้มีปัญหาด้านความรัก มีความขัดแย้งกันบ้าง เกิดการทะเลาะกันบ้าง เกิดจากความไม่เข้าใจกัน ชาวราศีตุลควรจะมีสติ มีความใจเย็น ค่อยๆพูดจากัน ใช้สติ จะเกิดความเข้าใจกันดียิ่งขึ้น ด้านสุขภาพ ชาวราศีตุล ในเดือนกันยายน 2565 ชาวราศีตุลบางท่าน เจ็บไข้ได้ป่วย ชาวราศีตุลควรดูแลสุขภาพด้วย พักผ่อนให้เพียงพอ ช่วงนี้ฝนตก การเดินทางไปไหนให้ระวังการลื่นหกล้ม จะเกิดการบาดเจ็บได้ การเดินทางโดยใช้รถยนต์ ให้ขับรถยนต์อย่างไม่ประมาท ขับรถอย่างระมัดระวัง <coughs> การทำงานใกล้ของมีคม ควรระมัดระวัง ทำงานอย่างไม่ประมาท ก่อนจบคำทำนาย ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่องทองโหราพยากรณ์ ขอขอบคุณอย่างยิ่ง